AUDI FAMILY
ดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
ออดี้ Family
คันนี้ชอบปีนกันมากเลยทำไมชอบปีนกันจัง
เพราะมันสนุก
มันเป็นรถใคร
รถปลาบู
รถของใครคะต้นน้ำ
อืมปลาบู
ปะปูใคร
ปลาบู
รถใครเอาเดี๋ยวคันนี้เป็นรถใครบอกดิ
บูปลาบู
ทำไมชอบมาทำไมชอบมาปีนกันรถคันนี้บอกแม่แหม่มดิ
มันเหมือนปลาบู
แล้วก็เป็นรถของใครล่ะเรามาปีนได้เหรอ
มันของป๊าป๊าออดี้
ป๊าป๊าออดี้เหรอ และใครอยากดูข้างในรถบ้าง
หอมหอมหอม
นี่เดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะคะนี่ล้อใหญ่มากเลยนะเด็กๆชอบปีน
ล้อใหญ่รู้ไหมมันปีนได้นะ
ใช่แล้วก็ นี่หลังกระบะก็คือสูงมาก
คุณแม่คะรู้ไหมคะว่า
ค่ะ
ว่าว่าที่เคยเคยขึ้นมาตรงนี้
จ้ะนี่เดี๋ยวเรามาเปิดรถกันนะคะว่าข้างใน
แม่แหม่มครับ
ข้างในจะเป็นยังไงครับ
แม่แหม่มหนูเคยมองจากกระจกข้างใน
เป็นยังไงบ้าง
มันมีเสื้อ
เหรอ
ขาวดำ
นี่แล้วดูมาดูข้างหน้ากันเด็กๆข้างหน้า
ข้างล่างมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นรถรางหรือเปล่ารถผีสิงหรือเปล่ามันดูเก่าๆมากเลยอะ
ไม่ใช่
ฮะมาเดี๋ยวแม่แหม่มจะมาเปิดประตูให้ชม น้องการอยากดูข้างในไหม แล้วทำไมหนูไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าลูก ไม่เป็นไรมา
ไม่เปลี่ยนนี่
แม่แหม่มกลัวหนูอะมันจะมีหนูปะหนึ่งสองสาม ข้างในเป็นยังไง
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ปีนขึ้นไปเลยปีนขึ้นไปเลยเด็กๆปีนไปเลย
ยังไงอ่ะ
ปีนไปเลยข้างในเป็นไงดิ เป็นรถเข้าป่านะคะเข้าน้ำตรงน้ำท่วมได้นะคะมียุงไหมมาให้ต้นน้ำขึ้นบ้างให้เพื่อนออดี้ขึ้นนะคะ
ไอ้นั่นอ่ะ เฮ้ยมันกล้วยเป็น
ต้นน้ำเป็นไงอ่ะให้น้องกันขึ้นบ้างต้นน้ำไม่เอาไม่เอาอุ้ยมีมีดด้วยมีดอันนี้เขาไว้เข้าป่านะคะเวลาเข้าป่าเราไปเจออะไรเราก็ไอ้นี่ได้มาต้นน้ำ
ฮักเข้ามาเร็ว
อ่ะน้องการให้น้องการเข้าไปบ้าง
น้องการเสร็จนัก
ปีนไหวป่ะลูก
นักค่อยเข้า
การปีนไหวเปล่า <laughs> เป็นไงโอ้ไหนลองขับพี่ได้ป่ะ
ไม่อยากเข้ากลัวรถขึ้น
ไหนลองนั่ง โอ้โหชอบป่ะลูกชอบป่ะ
ไม่มีคลื่น นี่มันรถเข้าป่า
ไป มาเล่นหลังกระบะได้นะคะคันนี้ก็ ไว้ให้เด็กๆเล่นได้โอ้โหดูเนาะดูออดี้ดิปีนขึ้นไปบนหลังคารถเลยนะคะ โอ้โห น้องฮักครับสวัสดีค่ะนี่น้องกันขึ้นได้เปล่าลูกเออ ก็เราก็มารีวิวรถให้นะคะ รถคันใหญ่เด็กๆชอบมาปีนที่นี่นะ
ตรงนี้ได้ แม่คะหนูลง
ไหลลงยังไง <laughs> คันนี้ขายนะลูกนะ
ไป ซื้อเลย
ตอนนั้นจะซื้อเหรอ ปีนปีนขึ้นให้ได้ก่อนนะลูกนะก่อนจะซื้อ
ลงไม่ได้
เฮ้ยออดี้ลงได้ไหม ลงได้ไหมออดี้เอ้ยเฮ้ยเอาแล้วลงไม่ได้
อันนี้น้ำมาเข้าอ่ะ
อ๋อ ต้องถามป๊าป๊าเอ็ม มาคนเดียวเหรอลูก
ว้าว มาแต่หนูปั่นจักรยานมาเร็วเกินไป
อ๋อออดี้ลงได้ไหมคะ
แล้ว
อ๋อ
แต่เขาชน สปาร์ต้าสปาเต้
ออดี้ลงมาสิ
ลูโก้อะไรเก้ มันก็คืออะไร สปาร์ต้านี่สปาร์ต้า
รถคันนี้สูงมากเด็กๆชอบมาปีนนะคะ
ที่ทหารของสปาร์
ต้นน้ำ ทำไมชองชอบมาเล่นรถคันนี้คะ
อ๋อเพราะว่า
บอกหน่อย
มันสามารถเป็นเรือได้แล้วมันสามารถเป็นเครื่องบินได้แล้วมันสามารถเป็นรถถังได้
เหรอ มันไม่มีอะไรเล่นแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
<laughs> มาแล้วเราปิดคลิปกัน อันนี้ปิดคลิป
ใครชอบคลิปนี้นะคะใครช่วยกดไลค์กดแชร์กดกด
subscribe ให้ช่อง Audi Family ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นรถของป๊าป๊า Audi นะคะ เขาก็เลยสามารถมาเล่นได้นะคะ ถ้าเป็นรถคนอื่นก็มาเล่นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาว่าตำรวจจับ
ยกเป็นรถคันนี้เพราะรถคันนี้มันเป็นรถลุง
บ๊ายบาย
ลุง